ลือกันสนั่นสงกรานต์ เตชะณรงค์ พาสาวคนนี้เข้าบ้านเจอตระกูลแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังจับโป๊ะสงกรานต์ เตชะณรงค์ มายด์ หลังชาวเน็ตสังเกตจับมือควงคู่เข้าคลินิก หลังเลิกนางเอกดังอย่างแมท ภีรนีย์ และต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ชัดเจนแล้วสัมพันธ์สงกรานต์มายด์ โดยมายด์ ณภศศิได้ออกมาโพสต์รูปภาพกิจกรรม adidas One Par Challenge พร้อมกับมีรูปถ่ายโปรโมทที่ CentralWorld ที่แบรนด์ดังได้มาเปิดกอล์ฟโซนโชว์ เช่นเดียวกันกับทางด้านสงกรานต์โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกันกับมายด์ ณภศศิในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าร้านเดียวกันเลย ต้องบอกว่าล่าสุดกระตุกต่อมเผือกกันแต่เช้า เมื่อลือสะพัดสงกรานต์ เตชะณรงค์ ภาวะที่นายหญิงโบนันซ่าคนใหม่เข้าบ้านเจอตระกูลแล้ว โดยเพจดังได้โพสต์ระบุข้อความว่า เมิง เขาพากันเข้าบ้านละ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไปตีกอล์ฟก่อนเดี๋ยวกลับมาอ่านใหม่ ช่วงนี้เขาใหญ่อากาศดีอะเนอะ ขอบคุณเขาใหญ่ช่วงสงกรานต์สนุกมาก เด็ดดวงดุดันไม่เกรงใจใคร งานนี้เรื่องราวเท็จจริงอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง